ประมาณนี้กันเลยนั่ง
มาหาตาในลอตเตอรี่
มันเห็นตอนควรมันไม่ได้ไทยไว้มันบ่มันตอนมันไทยอันนี้อยู่มันไทยมันแล้วก็ให้
47 48 คนแพงนั่นมีบ่49อ่ะ
ลอตเตอรี่คือมาถือช่วงเด้
บ่ผ่าน89โอ้ยคือเลขดังแท้
เขาถือแต่เลขดังเลย
ไง
เจ้าดังเยอะมีหก
เบิด
บ่แล้วมันบ่
อันนี้ที่หาไว้
ไม่ใช่หนาบ่ได้
เก้าที่บ้านนะ
ข่อยคือบ่ได้ทาแป้ง
กระเบน
มาท่ากับเฮ็ดท่าเอาเนาะ
ฟังกันเลย
มาอังอังมีแต่หนาผู้ชายจ้าบ่ได้หนูอัดวิดีโออยู่
ตาลูกตา ยังไปแล้ว
ฮะหนูบ่รู้
ก็สิมือแรงตะกกยางใส่หันไปได้ตัวนั่นตัวใดบัด
นี่ลูกจะเอาได้กระดาษแต่เดี๋ยวมัน นั่นเลขอะไรเอา ท้ายสองคน
นี่แหละนี่แหละ
เนี่ยของงามกว่าว่ะ